สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาบันทึกรายการที่สองกันนะคะ ก็คือการบันทึกข้อกำหนดของระบบเงินเดือนค่ะ เราจะเข้าไปที่แก้ไขข้อกำหนดของระบบเงินเดือนนะคะ ผู้จ่ายเงินนะคะ ก็คือนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ตำแหน่งผู้จ่ายเงินค่ะ ก็คือบัญชีการเงิน แล้วก็รหัสบริษัทเพื่อใช้ส่งเงินเดือนกับธนาคาร รหัสบริษัทส่งธนาคารนะคะ ก็คือ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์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 สามสามเก้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาที่เลขที่บัญชีธนาคารที่จ่ายเงินนะคะ ก็คือ สองห้าศูนย์ ขีดสองขีดหนึ่งค่ะ แล้วก็ศูนย์สี่ตัวนะคะ แล้วก็ขีดหนึ่ง เรียบร้อยเราจะบันทึกต่อที่เลขประกันสังคมค่ะ นี้คือหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าห้า ศูนย์แปดแปดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วมาที่ลำดับสาขา จะเป็นศูนย์ สี่ตัวนะคะ รหัสสปสที่รับผิดชอบ ก็คือศูนย์เก้าค่ะ ชื่อสปสที่รับผิดชอบ พื้นที่เก้านะคะ ลำดับสาขา ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เรียบร้อยแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ สำหรับการบันทึกข้อกำหนดของระบบเงินเดือนก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ